คุณอิ้งค์ใจดีที่สุด แล้วไอมันเป็นอะไรปะเนี่ย
ก็โอเคขึ้นแล้วแหละ แต่เดี๋ยวคืนนี้พี่เป็นเพื่อนไอก่อนนะ
โอเคคืนนี้ผมน่าจะไม่กลับบ้านอะ นอนห้องไอ้อิงมัน ตามนั้นแหละ
เดี๋ยวนะ ใครอนุญาตให้มึงมานอนห้องกูไม่ทราบ
กูอนุญาตตัวเองเว้ย
ไม่
นะนะนะกูรู้ว่ามึงใจดีกับกูมาตลอดอ่ะวันนี้กูขอนอนด้วยนะ นะ นะนะ
เออ ให้นอนก็ได้ ถือว่าสงสาร
ขอบคุณครับคุณอิ้งค์ใจดีที่สุด
เออ ว่าแต่เมื่อกี้ไอมันเป็นอะไรอะ
บ้านมันไฟดับ มันก็เลย แย่เลยมั้ง
แล้วมันเป็นอะไรไหมอะ
คงไม่น่าเป็นไรอ่ะเห็นพี่ยูบอกจะนอนเป็นเพื่อนมันอ่ะ
อ๋อ แต่ว่า ทำไมไอมันกลัวความมืดอะ ไม่เคยถามมันตรงๆสักครั้ง
คืองี้
ไอ ไอ ไอเปิดประตูอะ ไอ ไม่เปิดประตูอะ เปิดประตูสิ ไอแค่เปิดประตูเอง
ไอ ไอ ไอลูกแม่อยู่นี่แล้วลูกไอ
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร
พ่อกุญแจหน่อย
โอ๊ย
ไม่ต้องกลัวนะลูก
มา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 ลุกก่อน
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะ
โอ้ ไปพ่อลูกมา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 
โอ้ยลูก
ไม่กลัวนะกลัวนะลูกนะ
อ๋อค่อยๆเดินลูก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 
โอ้
โอ้ยพ่ออยู่นี่นะลูกไม่เป็นไรนะ
ไม่กลัวไม่กลัวแม่อยู่ตรงนี้แล้วลูก
คนเก่งคนเก่งลูกไม่เป็นไรนะลูก
ไอ พี่ขอโทษนะ ตั้งแต่นั้นมาพี่ยูก็รู้สึกผิดมาตลอดที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้ไอกลัวความมืดอะ
โอ้ พี่ยูนี่ดูอบอุ่นจังเนาะ
เอ้า แล้วไงไปชมพี่ยูได้อะ พี่ยูมันก็ทำให้ไอปะวะ
ก็พี่ยูเขารับผิดชอบความรู้สึกของไอมันไง ไม่เหมือน
อะไร อะไร พูดมาดิ
เปล่า กูหาหนังดูต่อแล้ว
เอาพูดมา เฮ้ย นี่มึงดูแต่เรื่องดรีมแลนด์มึงไม่เบื่อบ้างเหรอวะ
ไม่อะกูชอบ
มึงชอบอะไรขนาดนั้นวะ
บทแม่งโคตรดี พูดถึงเรื่องการตามหาความฝันน่ะแถมเป็น musical อีกด้วย กูนี่โคตรชอบ มึงจะดูไหม ไม่ดูก็กลับบ้านไป
อ่าดูก็ได้ ตามใจคุณอิงเลยครับ
อืม นอนห้องกูก็ต้องตามใจกูเลย โอ้ย
เอ้ย ขอนอนหน่อยดิ
ฉันนอนมึงก็นอนดีๆกูปวดแขนหมดแล้วเนี่ย
ก็แขนมึงนุ่มอ่ะ